ปลาช่อนนะครับ โอ้ ไซส์ สวยทีเดียวครับ ก็ หมายตรงนี้นะครับตั้งกล้องลำบากครับ ตั้งในแนวจะให้เห็นตอนปลากัดเนี่ย มันค่อนข้างยากครับผมก็เลยตั้งมุมกว้าง เปลี่ยนแนวดูบ้างนะครับ โอ้ย ปล่อยแล้วครับ โอเค ตัวอ้วนเลยครับเมื่อกี้แม่ แกงส้มนะ โอเคครับสุดยอดครับ เตะจิ๋ว